بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ การที่ เราอยู่ในอิสลามของอัลลอฮ์ และเราไม่เข้าใจในเรื่องของอิสลามเนี่ย การดำเนินชีวิตของเรานี่มันจะอันตรายมากๆคำที่บอกว่าเป็นอันตรายมากๆนั้นก็คือว่า เวลาเกิดวิกฤตในโลกดุนยาแล้วเนี่ยเราจะไม่รอด ในขณะที่เราไม่เข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ เพราะทุกคนเนี่ยที่เป็นมุสลิมเนี่ย ต้องการอย่างเดียวคือทำอย่างไรให้รอดในวันอาคิเราะห์ ที่ผมพูดอยู่หลายสิบครั้งและย้ำกันตลอดเวลาดุนยาไม่ต้องกลัวครับ คนที่ผินหลังให้กับศาสนาคนที่หันหน้ามาตอบรับคำเชิญของอัลลอฮ์แม้กระทั่งบรรดาสัตว์ต่างๆในดุนยานี้รอดทั้งหมดเลยพี่น้อง แต่เราจะทำอย่างไร ให้เรารอดในขณะที่เราถูกวางลงในหลุมกูโบร์ ที่ผมได้บอกกับพี่น้องไปตอนต้น คนเราทุกคนเนี่ยได้รับเนี่ยมัดสองอย่างทุกคน หนึ่งตอนสุขภาพดีสองยามว่าง แต่ถ้าอีตอนสุขภาพดีและยามว่าง เราไม่ได้เคยแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายุ่งไปหมดเลยพี่น้องครับ ยุ่งจนกระทั่งไม่มีเวลาในการที่จะละหมาดให้ตรงเวลา ถ้าเรายังเป็นบุคคลอย่างนี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพของมนุษย์จนกว่ามนุษย์จะเปลี่ยนแปลงสภาพตัวเอง เพราะฉะนั้น มนุษย์นั้นน่ะพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ฟาอิซาจตามาอาน ฟะกอลบะอะลัยฮิลกะซันอันนิตอานิตตออะติฟะวะมักบูน ในเมื่อว่าสิ่งสองสิ่งนี้ได้รวมไปอยู่ในตัวบุคคล สุขภาพดี แต่ไม่ว่างเนื่องจากยุ่งในการประกอบอาชีพ หรือบางทีก็ได้รับกับความร่ำรวยแต่นอนติดเตียง พี่น้องครับในเมื่อสิ่งสองสิ่งนี้มารวมอยู่ในคนคนเดียวกันแล้วเขาก็เกียจค้าน ในการที่จะเป็นบ่าวที่ต่ออัตต่อพระผู้เป็นเจ้า อาบน้ำละหมาดก็ยากลุกขึ้นก็ไม่ไหวคนที่จะมาดูแลก็ไม่มีเนื่องจากคนเหล่านี้ อีตอนสุขภาพดีไม่แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์อีตอนที่ยามว่างไม่เคยคิดในการที่จะพาลูกพาภรรยาไปรับรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์เมื่อสองสิ่งนี้ได้มารวมกันที่คนคนหนึ่งเขาก็เกียจค้านในการที่จะต่ออัตต่อพระผู้เป็นเจ้าฟาฮุวะมักบูน เขาก็กลายเป็นคนที่ทุจริตฉ้อโกงอัลลอฮ์ไปอย่างหน้าตาเฉยคือสุขภาพดีและยามว่างไม่ทำอิบาดะห์ ทำไมล่ะครับ อินนัตดุนยา แท้ที่จริง ดุนยานี้ มัซรออะตุลอาคิเราะห์ เป็นที่เพาะปลูกเสบียงไปในวันอาคิเราะห์ ดุนยาเป็นที่เพาะปลูกเสบียงไปในวันอาคิเราะห์ นะครับ วะฟีฮาติยารอตุลลตียัซฮารุรับฮะฮาฟิลอาคิเราะห์ คือในดุนยานี้ เป็นการทำการค้า ที่เราได้ผลกำไรแล้วก็ไปรับ ที่ เป็นเนี่ยมัดอันแท้จริงในอาคิเราะห์นู่น ก็เพราะอัลลอฮ์บอกแล้ว อินนามา ตุวัฟฟาวนะอุญูรกุมเยามันกิยามะห์ แท้ที่จริงรางวัลที่เจ้าจะได้อย่างสมบูรณ์ในวันอาคิเราะห์ โอ้โหพี่น้องครับบางคนรวยเป็นร้อยล้านสิบล้าน มองคนจนไม่เห็น มองเด็กที่เรียนดีและยากไร้ไม่เห็นมองเด็กกำพร้าไม่เห็นมองหญิงไม่ไม่เห็น ถามว่า เราเน่ะเราบอกว่าเรารวยแล้วนะอัลลอฮ์รวยกว่าเราไหม อ้าว เรานะเราบอกว่าเราเอาเล็มความรู้สุดยอดอัลลอฮ์รู้กว่าเราไหม พี่น้องต้องคิดอย่างนี้ แล้วก็พอคิดได้อย่างนี้นะเราก็สามารถในการที่จะใช้เนียมัตที่อัลลอฮ์ให้กับเราเนี่ยไปในหนทางที่อัลลอฮ์ต้องการ นะดังนั้น ฟามานิสตะกัลละ ฟารอกะฮู วะซิฮะตะฮู ฟีตออะติลละฟะฮุวะมักบูต มักบูต ยังไงล่ะครับ ใครก็ตามที่แสวงหาประโยชน์ในยามว่าง และในขณะที่สุขภาพดีแสวงหาประโยชน์ในการต่ออาต่ออัลลอฮ์ เขาก็อะไรมักบูตคือผู้ที่ได้รับ ความผาสุกและดีอกดีใจมาก เพราะอะไรเพราะตนใช้เวลาว่างไปกับการต่ออัตต่ออัลลอฮ์ใช้สุขภาพดีไปกับการที่เอาเวลามาแบ่งให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอวันที่เขาใกล้จะตายเขาก็จะเป็นคนที่ได้รับกับความผาสุกที่สุด วะมานิสตะกัลละฮุมาฟีมะซียะติลลาห์ ฟะฮุวะมักบูน อัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับ ใคร ที่แสวงหา นะครับในเวลาที่อัลลอฮ์ให้ทั้งสองคือสุขภาพดีและยามว่างเนี่ย ใช้ไปกับการต่อทรยศต่อพระผู้เป็นเจ้า ฟาฮุวะอัลมักบูนเขาก็เป็นคนที่อะไรฉ้อโกงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างหน้าตาเฉย ลิอันนัลฟาราก เพราะแท้ที่จริงยามว่างนั้น ยะอะกีบูฮูอัสซะกอลวัสซิฮะบั้นปลายของมันก็คือยุ่ง ยามว่างนะไม่เอาผัดวันประกันพรุ่ง พอสุดท้ายก็ยุ่ง วัสซิฮะตุ ตอนสุขภาพดีล่ะ ไม่มีเวลาไปไหนเลย ยุ่งอยู่กับบ้านไปไหนไม่ได้เวลาว่างก็ไม่เคยพาลูกพาเต้ามีรถราอัลลอฮ์ให้ทุกอย่างไม่เคยพาลูกพาเต้าไปรับรู้ในเรื่องราวของศาสนา สุขภาพดีสุดท้ายบั้นปลายของมันคือป่วยพี่น้อง และพี่น้องจะทำอย่างไรล่ะ เวลาป่วยเนี่ยพี่น้อง ฉะนั้น ผมจะให้เกชี้วัด ว่ากำลังนี้นะ เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์หรือเป็นบ่าวของชัยฏอน วัดให้ดีนะครับ แต่ละคนสามารถที่จะรู้ตัวเองว่าทุกวันนี้นะ กำลังนี้นะเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์หรือเป็นบ่าวของชัยฏอน ดังนั้น ผมเริ่มรายการด้วยกับคำพูดอันนี้นะเริ่มใหม่ ท่านฮัสซันบัศรีบอกว่า อิซารอไอตัรรจุละ ในเมื่อท่านเห็นคนคนหนึ่ง อยู่หน้าฟิซุกะฟิดดุนยาเขาแข่งขันกับท่านในเรื่องของดุนยา เขาเห็นเขาเขาเห็นเรารวยเราเขาก็แข่งขันกันทำให้รวยอย่างกับเราบ้างแต่เราน่ะเขาไม่รู้ว่าเราเนี่ยรวยดุนยาแล้วก็ไปสัมพันธ์กับอาคิเราะห์ส่วนเขานั้นน่ะเอาดุนยาอย่างเดียว นะครับฉะนั้น ในเมื่อท่านเห็นคนคนหนึ่ง เขาแข่งขันแข่งขันกับท่านในดุนยา จงเราจงแข่งขันกับเขาในอาคิเราะห์ ฉะนั้นผมบอกว่า เรามีธุรกิจ เรามีงานต่างประเทศเรามีบริษัทต่างประเทศ แต่ว่า เราเนี่ยแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ตลอดเลย แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ตลอดเลย พี่น้องครับ อัลลอฮ์ก็จะให้คนที่มาดูแลกิจการงานของท่าน จะเป็นคนที่ดีและมีอามานะห์ ในเมื่อว่าท่านเอาดุนยานั้นมาเกี่ยวพันกับเรื่องราวของอาคิเราะห์ ท่านจะมีความสุขยิ่งรวยยิ่งมีความสุขทางด้านจิตใจเพราะอะไรได้ให้อัลลอฮ์เขายืมไปตลอดเวลา วะกอละวุฮัยบุบนุวัรดิ พี่น้องครับ ท่านวุฮัยบุบนุวัรดีบอกว่า อินิสตะตะตะ อัลลายัสบิกะกะอิลัลลอฮ์ อะฮัดุนฟัฟอัน ในเมื่อว่าถ้าหากว่าท่านนั้นมีความสามารถ การที่จะไม่ให้ใครสักคนหนึ่งไปล้ำหน้าท่านในเรื่องของอาคิเราะห์ ให้ท่านทำให้ได้ ให้ท่านทำให้ได้ ล้ำหน้าฉันไม่ได้โดยเด็ดขาดในเรื่องของอาคิเราะห์นั่นคือเป็นบุคคลประเภท อะไรครับ เกรด เอ นะ เป็นบุคคลประเภทเกรด เอ พี่น้อง เพราะฉะนั้น เมื่อพูดถึงตรงนี้ก็ต้องพูดล้ำไปอีกนิดนึง เพราะกาเฟสเนี่ย บางครั้งอยู่ข้างบ้านเรา มันมีนาสองสามร้อยไร่มีรถเบนซ์มีรถทุกยี่ห้อ บางทีเราอาจจะไปหลงประเด็นกับการที่อัลลอฮ์ให้กับคนกาเฟร พี่น้องต้องอ่านกุรอานเยอะๆนะ เวลาอัลลอฮ์ให้คนกาเฟรแล้วอัลลอฮ์ยิ่งให้นะเรายิ่งสงสารเขา ใช่ไหมเพราะคนเหล่านี้ไม่มีอาคิเราะห์นะ หรือมีอาคิเราะห์ก็ไม่เหมือนกับเรา นะครับ ว่าอิซา รอไอตะกาฟิรอน ในเมื่อท่านเห็นคนกาเฟร ผมใช้ทับศัพท์พี่น้องคงจะเข้าใจ ซาดะฮุลลอฮุมาลันวะซุริยะตัน ฟะลาตักตัรบิฮะฟะลาตุกตัรบิฮะ ในเมื่อท่านเห็นคนกาเฟร อัลลอฮ์ได้เพิ่มให้กับเขาเงินทองมากมายก่ายกอง ลูกหลานมากมายก่ายกองท่านอย่าถูกหลอกเนื่องจากอัลลอฮ์ได้ให้คนกาเฟรร่ำรวยอย่าถูกหลอกเพราะเหตุอันนี้ ทำไมล่ะครับ ทำไมล่ะครับพี่น้อง ฟังให้ดี ฟะอินนามาฮิยะซิยาดะตุอาซาบิลฟิดดาไรนิ เฉพาะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพิ่มให้กับเขาในดุนยานี้ทั้งลูกหลานทั้งทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายก่ายกองนั้นเพื่อจะเพิ่มการลงโทษในอาดาไรนี่อาคิเราะห์ด้วยดุนยาด้วย ดุนยาลงโทษคืออะไร มีเท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่าพอ เข้าใจยัง ฉะนั้นอัลลอฮ์ถึงบอกว่า นี่คนมุสลิมต้อง ฝังไว้ในหัวใจนะ ว่ามันอะรอดออันซิกรี และใครก็ตาม ที่เมินออกจากการระลึกถึงฉัน อัลลอฮ์พูด ฟะอินนะละฮูมาอีสตันดองกา แน่นอนเหลือเกินเราจะให้เขามีชีวิตอยู่อย่างคับแค้น คำว่าคับแค้นเนี่ยร้อยล้านในธนาคารอยากจะได้อีกร้อย สองร้อยล้านอยากจะได้อีกสองนั่นคือคำว่าคับแค้นในชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยาสำหรับกาเฟรมุสลิมไม่เกี่ยว เพราะอัลลอฮ์ให้กับคนกาเฟรนั้น พี่น้องจำไว้เลยสองอย่าง ให้ความร่ำรวยกับอำนาจ แต่ให้กับมุสลิม อีตออัลกะซีรให้อย่างมากมายก่ายกองในดุนยานี้ นะ ดังนั้น เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้กับผู้คนกาเฟรมากมายก่ายกองแล้ว การให้ของอัลลอฮ์ที่ให้กาเฟรมากนั้นอย่าท่านอย่าถูกหลอกเพราะเรื่องอันนี้ ทำไมล่ะครับฟาอินนามาฮิยาซิยาดะตุอาซาบิดฟิดดารอยเพราะ คือจะเพิ่มการลงโทษในสองโลกดุนยาด้วยและอาคิเราะห์ด้วยเพราะคนเหล่านี้ไม่มีความสุขไงเพราะหัวใจของเขามีแต่การละโมบ เหมือนกับที่เขาได้บอกกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เล่าให้เราฟัง คนกาเฟรได้บอกกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เล่าให้เราฟัง ร็อบบานาอัจญิลลานากิตตนากอบลยอมินฮิซาบ โอ้พระเจ้าของเราขอพระองค์จงนำมาให้กับเราส่วนของฉันในดุนยานี้อาคิเราะห์ฉันไม่เอาแล้ว ถ้าจะให้อัลลอฮ์ให้กับเราเหมือนกับให้กาเฟรพี่น้องเอาไหม ให้อาบิดีนรวยร้อยล้าน แต่อาคิเราะห์เอาอาซาบไปเอาไหม ไม่เอาอยู่อย่างจนและไม่ลืมอัลลอฮ์เนี่ยดีแล้วพี่น้อง เหมือนกับนบีบอกกับซะลาบะห์ จนจนกระทั่งที่สุด ละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดไม่เคยขาดเลย อยู่ๆมาวันหนึ่งซะลาบะห์บอกนบี ขอดุอาให้ฉันมีฐานะดีกว่านี้สักหน่อยได้ไหมมันจนสุดๆรับไม่ไหวจริงๆ พระรอซูล พี่น้องรู้ไหมว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดอะไรกับซะลาบะห์ ซึ่งเป็นคำพูดที่ผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องเก็บเอาไปเป็นสิ่งเตือนใจอย่างร้ายแรง ซะลาบะห์เอ้ย ไปอยู่อย่างจนและไม่ลืมอัลลอฮ์น่ะดีแล้ว เอา ซะลาบะห์ก็กลับไปพักใหญ่ๆ ก็มาละหมาดก็บอกอีก โอ้รอซูล ขอพระองค์ จงวิงวอนต่ออัลลอฮ์ ให้ฉันมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้สักหน่อยได้ไหม พี่น้องครับนบีก็บอกคำเดิม ซะลาบะเอ้ยเอ็งไปอยู่อย่างจนและไม่ลืมอัลลอฮ์นะดีแล้ว พี่น้องครับฟังเอาไว้แค่นี้เพื่อจะเป็นข้อคิดและก็เป็นสิ่งเตือนใจ ฉะนั้น คำตอบที่บอกว่า เวลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับคนกาเฟรเงินทองมากมายก่ายกองร่ำรวยนั้น ท่านอย่าถูกหลอกเนื่องจากการให้ของอัลลอฮ์ที่ให้กับคนกาเฟร ทำไมล่ะครับ ซูเราะห์เตาบะห์อายะห์ที่ห้าสิบห้า อัลลอฮ์บอกไว้ชัดเจนพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม ฟะลาตุอญิบกะ อัมวาลุฮุม วะลาเอาลาดุฮุมอินนามายุรีดุลลอฮุลิยุอัซซิบะฮุมบิฮาฟิลฮายาติดดุนยา ลิยุอัซซิบะฮูบิฮา ทรัพย์สมบัติของพวกเขาเหล่านั้น อย่าได้ให้ทรัพย์สมบัติของพวกเขาเหล่านั้น และอย่าได้ให้ลูกหลานของพวกเขาเหล่านั้นทำให้พวกเขาเหล่านั้นพิสมัยมันเหลือเกิน คนอิสลามต้องเก็บเอามาเป็นข้อคิด อัลกุรอานอายะนี้ คนอิสลามต้องเก็บเอามาเป็นข้อคิดกับกุรอานอายะนี้ทำไมล่ะครับ อินนามายุรีดุลลอฮุลิยุอัซซิบุฮุมบิฮา เฉพาะอัลลอฮ์นั้นมีความปรารถนาที่จะลงโทษ พวกเขาเหล่านี้พวกกาเฟรเหล่านี้ด้วยกับทรัพย์สมบัติและก็ลูกหลานของเขา วะฮุวะบิกุฟริฮี ลายัซดาดุอินดัลลอฮ์อิลลามักตันวะคอซารอ โดยที่เขาเนี่ยนะเป็นคนที่ปฏิเสธนั้น ไม่ได้ถูกเพิ่มอะไรนะที่อัลลอฮ์เลยนอกเสียจากความน่าเกลียดความรันทดใจและการขาดทุนอย่างย่อยยับ นี่คือ เป็นข้อคิด และก็เป็นสิ่งเตือนใจให้กับเราดังนั้น พี่น้องครับ อัลอากิลุ คนที่มีสติปัญญา คนที่มีความคิดดีนั้น ใครครับ ยักบิตุ มันอัมฟะกอมาละฮูฟีซะบีลิลคอยรอตวะนีลิลอาลูวิลดารอยาต คนที่ฉลาดคนที่มีความคิดดีคนที่มีสติปัญญาดีนั้น คือบุคคลที่ชอบ คนที่บริจาคทรัพย์ของเขา ไปในทางแห่งความดีและได้มาซึ่งดารอยะห์อันสูงส่งในวันอาคิเราะห์ พี่น้อง นั่นคือคนฉลาดสุดๆวัลยาฮิลุ ส่วนคน มีความรู้น้อย ส่วนคนอ่อนแอนั้น ยักบิตุ มันอัมฟะกอมาละฮูฟิสซะวาต วะตะวัสซละบิฮิอิลาซาติมุฮัรรอมาต ส่วนคนที่มีความรู้น้อย หรือคนที่อ่อนแอนั้นเขาชอบเขามีริบตะ สุขใจ เมื่อได้เห็นคนคนนั้นได้บริจาคทรัพย์ไปในทางที่เกี่ยวกับอารมณ์ และได้มาซึ่งความอร็ดอร่อยที่เป็นข้อห้ามในหลักการของอิสลาม คนที่อ่อนแอจะชอบอย่างนี้ กลางคืนเที่ยวบาร์นั่งร้านอาหารสนุกสนานร่าเริงกินเหล้าเมายากินเบียร์คนที่มีความรู้น้อยและคนจะอดคนที่อ่อนแอชอบบุคคลที่ปฏิบัติอย่างนี้ ส่วนคนที่มีความเข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์น่ะ คนเหล่านี้พี่น้องครับเขาจะดีอกดีใจสุดๆเมื่อได้เห็นคนที่หมดทรัพย์สมบัติไปในเรื่องของความดีและเขาก็ ดีใจบางครั้งก็เศร้าใจอยากจะมีเหมือนกับเขา ใช่ไหมครับเวลาเราฟังแล้วเนี่ยเราแยกออกไหมว่ากำลังนี้เราเป็นมุสลิมหรือยังเป็นแขกอยู่ ถ้าเป็นแขกอยู่ก็ชอบคนที่หมดเงินไปกับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์ พี่น้องฟังให้ดีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดสุเราะห์อัลกะฮฟูเนี่ย ที่อัลลอฮ์ได้บอกว่า วัสบิดนัฟซะกะมาอัลลซีนะยะดอูนะร็อบบะฮุมบิลกอดาวะติวัลอาซี ยุรีดูนะวัจฮุวะลาตะดุไอนากะอันฮุมตุรีดูซีนะตันฮายาติดดุนยาวะลาตุติมันอักฟันนากอนบะฮูอันซิกรินา ท่านอย่าไปปฏิบัติตามและเชื่อฟังบุคคลที่เราได้ทำให้หัวใจของเขาเหล่านั้นหลงลืมจากการระลึกถึงอัลลอฮ์แล้ว แล้วก็ปฏิบัติอะไรก็ช่างมันจะต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์ ฟากานะอัมรุฮูฟุรุตอ เรื่องราวของคนเหล่านี้ไร้สาระทั้งหมดครับพี่น้อง เรื่องราวของคนกาฟิรีนั้นคือบุคคลที่อัลลอฮ์ได้ทำให้หัวใจของเขาเหล่านั้นหลงลืมจากการระลึกถึงอัลลอฮ์นะเรื่องราวของคนเหล่านี้ไร้สาระทั้งหมดเลยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ดังนั้น พี่น้องทั้งหลาย กอลัลลอฮุตะอาลา ฮากียัน อันกอรูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่า ให้เราฟังเรื่องของกอรูน นะที่บอกว่า คนดีคือคนที่เห็นคนที่บริจาคไปในทางของอัลลอฮ์เขาสุขใจ คนอ่อนแอหรือคนที่มีความรู้น้อยเวลาเห็นคนที่หมดทรัพย์ไปในทางที่ฮารอมทางอารมณ์ฝ่ายต่ำคนเหล่านี้จะชอบและก็ดีใจอัลลอฮ์ก็ ยกตัวอย่างพูดให้บรรดาคนทั้งหมดได้คิด อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ฟาคอรยะ อะลากอมิฮีฟีซีนะติฮี กอลัลลซีนะยุรีดูนันฮายาตัดดุนยายาไลตะลานามิสลูมาอูตียกอรูนอินนะฮูละซูฮัซินอะซีมอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์